คลิปนี้จะอธิบายถึงแผนรายได้ของฟินโกนะครับฟินโกนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับซื้อสินค้านะครับขายแอปดังๆบ้านเรานะครับอันนี้เป็นของจีนนะครับแต่ว่าตัวนี้สามารถทำให้เรามีรายได้หลักแสนหลักล้านกันได้เลยทีเดียวนะครับกับการช้อปปิ้งสินค้าและแนะนำการช้อปปิ้งสินค้าให้ท่านอื่นนะครับที่สนใจนะฮะด้วยเงินเพียง1599บาทนะครับ ซื้อสินค้าับซื้อินค้า1 5บ9าบาทนะครับสามารถทําเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับมาดูกันนะครับเราสมัครฟินโก้นะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับเราจะได้สินค้า1ชิ้นนะครับในราคา1599บาทนะครับเวลาเราสมัครเสร็จเราสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกสินค้าได้เลยนะครับ1ชุดนะครับจะมีสินค้าให้เลือกนะครับ ส่วนวิธีการเลือกสินค้านะครับการอัปเกรดนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงใต้คลิปนี้ลองกดเข้าไปดูได้นะครับกดเข้าไปดูได้นะครับนะใครที่สงสัยนะครับลิงก์สมัครก็อยู่ใต้คลิปนี้ใครที่สงสัยยังไงก็แอดไลน์มาถามกันได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอันที่2นะครับที่จะได้คือส่วนลดนะครับมูลค่ารวมสูงสุดถึง1 5 0 0บาทนะครับเป็นมูลค่ารวมสูงสุด1,500นรบาทนะครับนะ อันที่สามนะครับสามารถรับคลาสแบ็กนะครับ10-15.6%เลยทีเดียวนะครับ10-15.6%เลยทีเดียวนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับลงทุนครั้งเดียว1,5 9 9้บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีการลงทุนซ้ำอีกแล้วนะครับสามารถรับรายได้ตลอดไปเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะครับอันนี้คือแอปฟิงโกนะครับดูนะครับ นี่ฮะเขาได้ดาวถึง4.7เลยนะครับนี่ค่านิยมของเขานะครับ4.7ไม่น้อยเลยนะครับแผนรายได้นะครับแผนรายได้ของฟิงโก้นะครับมี3ามตำแหน่งทางธุรกิจด้วยกันอันแรกนะครับ PFS นะครับ Shopper นะครับนะ PS นะครับ PS นะครับก็คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราทำการสมัคร นะครับโดยซื้อสินค้า1,599บาทนั่นเองนะครับได้ตำแหน่งเป็น PS นะครับนะครับถ้าเราเป็น PS แบบนี้นะครับแล้วบังเอิญว่าเราไปแนะนำเขาสมัครนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยนะฮะเขามานะครับเขามาสมัครต่อลิงก์ของเราเนี่ยนะครับโดยที่เขาไม่ได้อัปเกรดหรือว่าไม่ได้ซื้อเหมือนเราเนี่ย1,599เนี่ยนะครับไม่ได้อัปเกรดสมาชิกเป็น PS เหมือนเราเนี่ยนะครับเขาเขาก็จะเป็นชอปเปอร์ก็คือคนที่แบบ เข้ามาซื้อของทั่วๆไปนะครับซื้อของทั่วๆไปนะครับเราก็จะได้รับแคชแบ็กนะครับ10%จากการที่เขาซื้อสินค้านั้นนะครับอันนี้คือรายได้ที่เราอันแรกนะครับที่เราจะได้นะครับกรณีที่เราขึ้นเป็น PS นะครับหรือว่าสมัครเป็นสมาชิก1,599นะครับอย่างที่2นะครับถ้าเราไปแนะนำนะครับ PS เหมือนกันนะครับก็คือเขาก็สมัครเหมือนเรานี่แหละนะครับ1,599ได้สินค้า1ชิ้นนะครับ เราก็จะได้รับนะครับ3 7 5บาทนะครับ375บาทนะครับนะฮะทีนี้ครับถ้า PS ตัวนี้นะครับ PS ที่เราแนะนำมาเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับเป็น PS อีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถรับรายได้ได้แล้วนะครับเราจะได้แค่คนที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับนะฮะกรณีที่เรามีตำแหน่งเป็น PS นะครับ p i v a l e s Chopper นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับต่างตำแหน่งที่2ชื่อว่า AM นะครับ AM เนี่ยเราต้องแนะนําตรงนะครับ10คนนะครับ10คนต้องเป็น PS นะครับนะต้องเป็น PS แล้วนะครับ10คนนะครับและตั้งแต่ชั้นที่2เป็นต้นไปเนี่ยต้องมีทั้งหมด19 PS นะครับรวมทั้งหมดเลยก็จะเป็น30 PS นะครับรวมตัวเราด้วยนะครับนี10อันนี้19เป็น29รวมเราเป็น30นะครับครบ3คุณสมบัติน <legitimacy, S 1> ี <demek. S 2> ้ก็ขึ้นเป็น AM เลยนะครับนี่ฮะ Affiliate Marketer นะครับ Affiliate Marketer นะครับก็คือ AM ของเรานั่นเองนะครับทีนี้ AM จะได้อะไรบ้างนะครับ AM ครับถ้า AM ไปแนะนำพีเนะครับแนะนำพีเได้นะครับเราจะได้750เห็นไหมครับได้2เท่าเลยนะครับทีแรกเนี่ยถ้าเราเป็น PS อยู่เราจะได้แค่3 7 5ใช่ดห้าไหมครับพอเราขึ้นเป็น AM ปุ๊บเราแนะนำพีเนะครับเราจะได้เป็น750เลยทีเดียวนะครับ2เท่าเลยนะทีนี้ ถ้าเกิดว่า PS นะครับที่เราแนะนํามาเนี่ยเขาไปแนะนําต่อนะครับเป็น PS อีกนะครับอีกกี่ PS ก็ตามนะครับเราก็จะได้อีก375นะครับเห็นไหมฮะได้375นะครับนะครับตัว PS คนเนี้ยเขาไปแนะนํา PS เหมือนกันเขาก็ได้375ใช่ไหมครับส่วนเราเองนะครับเราก็ได้375เช่นเดียวกันครับเราอยู่ข้างบนนะครับเราก็ได้375อีกแบบนี้นะครับนะครับนฟินิตี้นะครับ ยาวลงไปเลยนะครับใครจะแนะนําใครก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดขึ้นนะครับเราก็รับ375เลยนะครับน,นี่คือรายได้ของ AM นะครับทีนี้เราไปดูต่อครับถ้าสมมุติว่าสมาชิกใต้สายงานหรือว่าคนที่เราแนะนาเนี่ยนะครับเขาขึ้น AM แล้วตําแหน่งเหมือนกับเราเลยนะครับพอตําแหน่งเหมือนกับเราปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขามีการไปสปอนเซอร์หรือแนะนําคนที่เป็น PS ได้ใต้สายงานเขาทั้งหมดนะครับเราจะได้รับ รหัสละ75บาทนะครับ75บาทนะครับก็ระดับว่าเขาเขาขึ้นเป็น AM แล้วเนี่ยแสดงว่าทีมงานเขาก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับนะฮะครับก็อย่างน้อยก็30นะครับถึงขึ้นเป็น AM ได้นะครับเราก็จะได้รับ75บาทนะครับต่อรหัสที่อยู่ใต้สายงานเขานะครับแบบนี้นะครับทีนี้ยังไม่จบนะครับตัวนี้เราจะสามารถรับ Class Back ได้ถึง14%นะครับ ส่วนพวก cashback เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในในหน้าต่อไปนะครับอันนี้ขออธิบายหลักๆก่อนนะครับ cashback เดี๋ยวอธิบายตัวต่อไปนะครับทีนี้ครับตำแหน่งสูงสุดของเรานะครับก็จะคือ at นะครับ at affiliate trainer นะครับมีคุณสมบัติ3คุณสมบัติที่ต้องทำนะครับ1ที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะฮะต้องเป็นตำแหน่ง am แล้ว3ท่านนะครับ3รหัสนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่2เป็นต้นไปต้องเป็น AM ทั้งหมด4รหัสนะครับแล้วแล้ก็คุณสมบัติข้อที่3นะครับอันนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ500 PS นะครับทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยใต้สายงานเราเนี่ยต้องเป็น5 5 0 PS อย่างน้อยในี่ย500นะครับเราก็จะได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดคือ Affiliate Trainer หรือว่า AT นะครับนะครับทีนี้นะครับถ้าขึ้น AT แล้วก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับรายได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับ PS ถึง500 PS เราก็ ได้รายได้เป็นแสนแล้วนะครับนะฮะทีนี้เราก็ไปดูต่อครับนี่คือตําแหน่ง Affiliate Trainer AT นะครับ AT จะดียังไรนะครับอันนี้คือตําแหน่งสูงสุดแล้วนะครับถ้า AT นะครับแนะนำ PS นะครับเราจะได้ถึง1,013บาทต่อรหัสนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับ PS ที่เราแนะนำมาเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับเป็น PS ลงไปอีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับถึง638บาทต่อรหัสนะครับต่อรหัสนะครับโอ้เยอะมากนะครับนี่แหละครับสุดยอดเลยนะครับตำแหน่งสูงสุด a อทนะครับรับโหรับเยอะเลยนะครับด้วยเงินสมัครเริ่มต้นเพียง1 5 9 9เเองนะครับเราไม่ต้องสมัครเพิ่มเลยนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับนะฮะต่อไปครับ ถ้าสมมุติว่านะครับใต้สายงานเรานะครับขึ้นเป็น AM นะครับ AM นะครับแล้ว AM คนนั้นเนี่ยนะใต้สายงานเขาเกิด PS ขึ้นมาเนี่ยนะครับ PS ขึ้นมาเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับใต้สายงานเนี่ยเราจะได้รหัสละนะครับ263บาทนะครับ263บาทนะครับยังไม่จบครับยังไม่จบนะครับแล้วถ้าสมมุติว่านะครับใต้สายงานเราที่เราแนะนํามาเนี่ยนะครับ เขาขึ้นตำแหน่ง AT เหมือนกับเรานะครับเหมือนกับเรานะครับเหมือนกับเรานะครับโอ้กว่าจะขึ้นถึงขนาดนี้ได้ก็แสดงว่าใต้สายงานเราคงมีสมาชิกเยอะมากแล้วนะครับนะฮะก็รับไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะะไม่อยากไม่อยากคิดเลยนะครับรวยอย่างเดียวนะครับถ้าทําได้ขนาดนี้นะฮะก็สู้ๆกันไปนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับสําหรับฟิงเกนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับถ้าเกิดคนที่ขึ้นตำแหน่ง AT เหมือนกับเราเนี่ยนะครับ ใต้สายงานเขาเนี่ยมี PS เท่าไหร่นะครับเราจะได้รับ75%ต่อ1 PS นะครับนะครับแล้วก็อันนี้แคสแบ็ k สูงสุดถึง15.6%นะครับอ่าสุดยอดมากๆเลยนะครับกับ FINGO นะครับกับการสมัครเพียง1 5 9 9บาทพร้อมรับสินค้านะครับรับส่วนลดแถมยังมีรายได้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะสุดยอดมากนะครับเงินแสนเงินล้านนะครับสุดยอดนะครับกับ การจ่ายไปแค่1,599น้กนะครับต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการจ่ายแคชแบ็กนะครับเงื่อนไขการจ่ายแคชแบ็กนะครับจ่ายคืนนะครับการจ่ายแคชแบ็กนะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง PS นะครับเราแนะนำชอปเปอร์ชอปเปอร์คือคนที่เขาไม่ได้อัพตำแหน่ง PS เหมือนเราเนี่ยนะครับชอปเปอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาซื้อสินค้าเราจะได้แคชแบ็กนะครับ10%นะครับเราจะได้แคชแบ็ก10%นะครับนะครับ ขาซื้อสินค้าเท่าไหร่เรารับเลยนะครับ10%ทีนี้ถ้าเกิดว่า PS ที่อยู่ใต้สายงานเราคนที่เราแนะนํามาเขาเป็น PS เขาช้อปปิ้งนะครับเขาช้อปปิ้งเขาซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะได้รับส่วนลด10%นะครับแต่ส่วนเราจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยเพราะเรามีตําแหน่งแค่ PS นะครับ PS เนี่ย cashback สูงสุดก็คือ10%นะครับเพราะฉะนั้นเขาชอปเปอร์ของเขาช้อปปิ้งของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ได้10%อยู่แล้วมันก็ไม่มีส่วนต่างเหลือให้เราเลยนะครับอ่านี่คือ แคสแบ็กกรณีที่เราเป็น PS นะครับทีนี้กรณีที่เราขึ้นเป็น AM แล้วนะครับถ้าเราขึ้นเป็น AM นะครับแคสแบ็กนะสำหรับชอปเปอร์หรือคนที่เขาไม่ได้อัปเกรดเป็น PS นะครับเราก็จะได้จากการช็อปของเขาเนี่ยถึง14%นะครับ14%นะแล้วทีนี้พอใต้สายงานคนที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับเขามีตำแหน่งเป็น PS ถูกไหมครับเขา ซื้อของเนี่ยเขาจะได้รับส่วนลด10%ครับเพราะเขาเป็น PS นะครับทีนี้มันจะเหลืออยู่4%ถูกต้องไหมครับเนี่ยเขาจ่ายสูงสุด14นะครับเหลือ4%ทีนี้เราก็จะได้4%นะครับจากการซื้อสินค้าของเขานะครับ c a s แ b a c k กลับคืนมาให้เรานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าทีมงานหรือใต้แสงงานเราเนี่ยคนที่เราแนะนํามาเนี่ยเขาขึ้นเป็น AM เหมือนเราล่ะนะครับเขาขึ้นเป็น AM เหมือนเรานะครับเขามี all Cashback เท่าไหร่นะครับหรือว่า Cashback ที่เขาได้นะครับเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราจะได้20%ของยอดคัสแบ็กของเขานะครับนะฮะ20%ของยอดคัสแบ็กของเขานะครับนี่คือคัสแบ็กนะครับต่อไปนะครับตำแหน่ง AT นะครับตำแหน่ง AT นะคนที่เราแนะนำเป็นช opper นะครับเขาไม่มีการอัปเกรดเป็น PS นะครับเขาเป็นคนใช้จ่ายทั่วๆไปนะครับมาซื้อของทั่วๆไปนะครับเหมือนกับมาซื้อของแอปบ้านเรานะครับแอปดังๆนะครับแอปที่เรารู้จักกันนะฮะ ก็จะได้รับถึง15.6นะครับในการซื้อสินค้าของเราเราจะรับแคชแบ็กนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่เราแนะนํามาเขาขึ้นตําแหน่ง PS นะครับก็เราก็จะรับส่วนต่างนะครับอย่างว่าครับเขาใช้ไป10แล้วนะครับในการแคชแบ็กของเขานะครับเราก็จะเหลือได้ส่วนที่เหลือคือ5.6นะครับส่วนต่างนะครับ AM นะครับเช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับถ้าเกิดใต้งานเราเป็น AM นะครับเขามีออแคชแบ็กเท่าไหร่นะครับ เขาได้ c a s แ b a c k ที่เกิดขึ้นในใต้าสายงานเขาเนี่ยเขาได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับเราจะได้ด้วยนะครับ20เนะครับเขาได้เขาได้ c a s แ b a c k เท่าไหร่เราได้ด้วย20%ของ c a s แ b a c k ที่เขาได้นะครับเหมือนกันครับ at ก็เหมือนกันนะครับเขาได้ c a s แ b a c k เท่าไหร่นะครับเราจะได้20%ของยอด c a s แ b a c k ของเขาด้วยนะครับอันนี้คือการจ่าย c a s แ b a c k กลับคืนให้กับตัวเราและสมาชิกใต้สายงานเรานะครับนี่คือสุดยอด รายได้ของฟิงโก้นั่นเองนะครับถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลายท่านคงจะสนใจแล้วนะครับกับเงินเพียง1 5 9 9้บาทนะครับได้สินค้าด้วยได้ธุรกิจด้วยนะครับรวยลูกเดียวนะครับแชร์ลูกเดียวรวยลูกเดียวครับนะฮะเพียงรอเอาลิงก์ของเรานะครับแชร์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 ไปนะครับคนที่สมัครมาเขาซื้อสินค้านะครับเขาอาจจะไม่รู้นะว่ามีแผนรายได้แบบนี้ด้วยเพียงแค่เขาซื้อสินค้าเราก็ได้แคชแบ็กกลับคืนมานะครับนะครับ เพราะว่าแอปนี้จะบอกว่าส่งของเร็วด้วยนะครับส่งของเร็วด้วยนะครับผมสมัคร PS ไปเนี่ยส่งของภายในวันเดียวครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลยไวมากมากนะครับสําหรับสินค้านะครับก็น่าสนใจนะครับแถมยังได้ส่วนลดด้วยนะครับนะครับนะครับสุดยอดเลยนะครับเราแชร์ไปเลยนะครับคนที่เขาสนใจสมัครมาเนี่ยเขาก็ซื้อกินซื้อใช้เราก็ได้ c a s แ b a c แต่ถ้าเกิดเขามีการอัปเกรดนะครับ เหมือนเรา1 5 9 9นะครับเขาก็สามารถที่จะทําธุรกิจเหมือนเราได้นะครับและเราเองเราก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแชร์อย่างเดียวครับแชร์ไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะสมัครไม่สมัครยังไงก็แล้วแต่เขานะครับเรื่องของเขานะครับเรามีหน้าที่แชร์เราแชร์ไปนะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะเราแชร์ไปไม่ได้เสียหายอะไรนะครับโอเคครับส่วนใครที่สงสัยตรงไหนยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมจะทิ้งรายละเอียดลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็วิธีการอัปเกรดนะครับแล้วก็ วิธีการไม่ใช่สินะครับตัวอย่างการสั่งสินค้านะครับ1 5 9่เนี่ยนะครับาสั่งยังไงแล้วมาถึงเร็วแค่ไหนนะครับใต้คลิปนี้นะครับคลิกไปดูได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ